ขังมันนี่จะมาแนะนําวิธีแปลเอกสารจากภา,าษาอังกฤษเป็นภาษาลาวภาษาลาวเป็นภาษาอังกฤษาาหรือภา,าษาจีนเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาลาวปกติเราก็จะแปลผ่าน Google Translate ได้หรือว่าโปรแกรมอื่นก็อาจจะมีแต่ว่าตัวนั้นมันจะแปลได้น้อยอาจจะเป็นวักสมมุติว่าเป็นหน้าได้2หน้าได้ฮาสิเปลจังไดม้อนี่้าพเจะมาแนะนําปกติเดี๋ยวนี้ยุคเขาก็สามารถเอาโทรศัพท์ ่ถ่า,ายห,หู่หรือว่าเงยงใส่ตัวหนังสือมันก็จะแปลให้ละมันจะมีแอปตัตวนั้นละตงแต่ว่าเขาอยากเอามาแก้ไขได้เขาอยากเอาทรงให้มู่เป็นเอกสารให้จริงใดเนาะมาเบิ่งกันเลยทำมิเขาจะเข้าโก o เกอนี่คุณพระเจ้นเนาแนะนำกดซี่เหลียมเข้า drive ขึ้นมา,าเขาไปสร้างเขานิว้วไปสร้างโฟลเดอร์ก่อนเพราะว่ามันจริงซอกเอกสารง่ายากดเขานิว้วแล้วกดโฟลเดอร์นี้ เขาก็ใส่ว่าเป๊ภาษาีเนาะ create เข้าไปอ่ามันก็จะมาอยู่นี่เนาะเห็นบ่าอยู่นี่เนาะเอภาษาเขาก็ดับบ l e ลคลิกเข้าไปไปเอาเอกสารที่เราต้องการแปลเข้ามาฟล์อัปโหลดอ่าอยได้นี่อ่าข้าพเจ้ามีแล้วตัวนี้เนาะอ่าเป็นภาษาจีนซึ่งเมื่อเป็นไฟล์ jpeg เป็นไฟล์หู อ,อับโหลดขึ้นมาเลยอ่าดีอยูนในนี่คลิกเข้าไปคลิกข,ขว open with Google uments, า p p n w w t t h o o o l l e o o u u m n t t คือคลิปที่สองขอขพระเจ้าเห็นทันเปลี่ยนหูเป็นไฟล์เอกสารเทคนิคเดียวกันในมันจะออกมาเห็นไหมคือยในน,นี่เป็นภาษาจ,จีนเลยสามารถเอาไปแก้ไขย,ยังไงเลยนีย มันประมวลจากรูบตัวนี้แหละ,ะบัดน,นี้เขาสิแปลก็เข้า tools นี่รถเนาะคลิกเข้าไปเลือนลงมา translate document คลิกเลยแล้วก็ทานก็เลือกภาษาอ่าที่นี่พระเจ้าสิรองเป็นภาษาลาวานะเอ่อเป็นลาวเชนเนาะกดใส่ว่าลาวเชนกดใส่แปลเลยเนาะ translate เนี่ยแว่ามันจะออกมาเป็นจนังไรอ่าเลยออกมาเปลี่ยนภาษาเราเลยบรรดาทานเราสามารถเอาไปส่งให้พนันวันนี้เนาะว่าแปลงสิสเราแต่ว่าการแปลของโปรแกรมของของ AI ตัวนี้เนาะมันจะแปลคำต่อคำมันจะไม่ได้แปเลเรียงความหมายคือทานหู้เนาะ,ะเพียงแต่เราจะ เอาตัวนี้ไปแปลงเป็นคาําเฮาไปอานให้มันเข้ากันเนาะมันก็ช่วยได้หลายเติะในการแปลวันนี้ถ้าอยากเป็นภาษาอังกฤษเาก็เข้าทู่คือเก่าเลื่อนลงมา Translated o c u m e n t คลิกใส่เลือกภาษาเป็นภาษาอังกฤษ English ก็เข้าไปกับแปลมันก็จะเป็นออกหน้าใหม่เป็นไปอยู่แทบใหม่เเป็นภาษาอังกฤษ เดเป็นภาษาอังกฤษเลยนี่เนาะเป็นหน้าเลยนะภาษาอังกฤษเลยเนาะเพียงแต่ทานไปอ่านอีกนะไปอ่านเพิ่มถ้ากรณีที่ว่าเอกสารเป็นภาษาอังกฤษอยากเป็นภาษาลาวก็ได้บรรทารหรือภาษาเอกสารที่เขาทายหูเป็นภาษาลาวเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ได้ได้เช่นเดียวกันแต่เราต้องได้ไปอ่านอีกเพราะมันแปลคำต่อคำเลยมันแปลแบบเรได้เอาความหมายคือเราแปล ถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิง่งเพื่อผ่านจะบพ,ะพ่ไดพลาดในคลิปต่อไปขอขอบใจ